ก็ปิดการขายแล้วนะคะ Isuzu Dragon คันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ดอนมากเลยนะคะ ที่รีบมาใช้บริการของเราเลยนะคะ พอโพสต์ลงปุ๊บ รีบมาเลยใช่ไหมคะขอสอบถามความรู้สึกนะคะ บริการของโบนี่10 คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ให้100 ให้100 คะแนน
ให้100 <laughs> ให้เต็ม100เลยใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดแบล็คลิสต์ผ่อนรถได้ค่ะ เอกสารใช้แค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านเท่านั้นค่ะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0946537356 นะคะ หรือทัก ID Line เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้โบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็บอกเบอร์ไหน
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า นี่ก็คือหนึ่งเสียงนะคะ ที่คือโบยินดีบริการเลยนะคะ ก็พี่เขามาดูดากอนนะคะ คุณพี่เขามาดูดากอนคันนี้นะคะ เราก็พามาดูที่อู่เก็บงานเลยนะคะ สภาพพร้อมเลยนะคะ ใครที่จับจ้องไว้สงสัยจะไม่ทันคุณพี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันเลยนะคะว่า โบคุยยุ่งยากไหมนะคะ แล้วก็การออกรถของโบเนี่ย มันไม่ยุ่งยากจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามจากปากลูกค้าเลยค่ะ ว่าดูมาจากทางไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อนะคะ ขอคุณพี่เอาแมสลงเลยค่ะ คุณพี่เห็นผ่านทางไหนเอ่ย
ผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook เนาะ <laughs> เพราะว่าหนูแชร์จาก YouTube ออกไป
ค่ะ
<laughs> รู้จักชื่อหรือเปล่า E อะไรนะ ชื่อเฟซ E โบอะไรนะ
ค่ะโบบ้าค่ะ
<laughs> ยกนิ้วให้ E โบบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะได้เยี่ยมมากคุยง่ายใจดี
<laughs> ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะเนี่ยพามาเลือกรถนะคะ ท่านชอบใจคันไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะ มีทั้งเก็บสีและไม่เก็บสีนะคะ มีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ ทัก ID Line กันเข้ามาได้เลยค่ะ 0946537356 นะคะ หรือว่าโทรโดยตรงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้รูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมคันไหนนะคะ ก็ทัก ID Line กันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะโบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้ค่ะ ออกได้ง่าย ๆนะคะ 30 นาทีรับรถ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ